ครับ สวัสดีครับ ผม Mick นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนใช้ iPod เบื้องต้นนะครับผม สาเหตุที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเพราะว่าในตอนที่ผมใช้ iPod แรก ๆ นั้นนะครับ ไม่มีคลิปสอนใช้ iPod ให้ผมดูเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาทำคลิปสอนใช้นะครับ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าผมก็เป็นแค่เด็กที่เพิ่งเกิดมามีชีวิตอยู่บนโลกนี้แค่ 16 ปีนะครับ เพิ่งรู้จักกับอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้ปีเกือบ 2 ปีนิดๆนะครับ และวันนี้ผมก็ได้มันมาครอบครองแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น iPod Nano 4 นะครับผม 8 จิกนะครับ โอเค คุณสมบัติของ iPod นะครับ สามารถฟังเพลงได้ครับ ลงรูปได้ครับ ลงวิดีโอได้ครับอาจจะลงพอดแคสต์ได้ด้วยนะครับ แต่หลักๆ เอาไว้ฟังเพลงก็เอาไว้ฟังเพลงนะครับ โอเค มาสำหรับคนที่เพิ่งได้ iPod มาแรกๆนะครับ ผมก็เดี๋ยวนี้ก็คงไม่มีมือหนึ่งแล้วนะ ถึงมีก็อาจจะราคาแพงนะครับ แต่ถ้าได้มามือสองเนี่ย ก็ต้องเช็คก่อนนะครับ ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขามีเพลงอะไรหรือเปล่านะครับ เราสามารถเข้ามาเช็คได้นะครับ เวลาเราจะเลื่อนลงหรือเลื่อนล่างเนี่ยครับ เราต้องใช้การหมุนนะครับ ถ้าหมุนตามเข็มเนี่ย อย่างนี้นะครับ มันจะลงไปนะครับ แต่ถ้าหมุนทวนนะครับ มันก็จะทวนขึ้นไปนะครับ อ่ะ โอเค มา อย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมสอนแล้วนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็เข้ามาที่ซองนะครับ หรือว่าถ้าเขาลงแบบอัลบั้มไว้ก็ดูที่อัลบั้มก็ได้นะครับ นี่ อันนี้คือผมลงเองทั้งหมดนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเยอะมากเลยนะครับ มีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย 996 เพลงนะครับ อีก 4 เพลงก็คือ 1,000 แล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม เวลาเราจะกดblack เนี่ย เราก็ต้องกดคำว่าเมนูนะครับ นี่ เห็นไหม มันก็จะกลับมาที่หน้านี้แล้วนะครับ close flow นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะแบบเลื่อน จริงๆเนี่ยสาเหตุที่ผมซื้อ iPod มาเนี่ย เพราะว่าเหตุผลนี้อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ คือผมรู้สึกว่าเวลาเลื่อนอย่างเงี้ยมันดูฟินดีนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยใส่หูฟังนะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ iPod ใช้คู่กับหูฟังนะครับ iPod ไม่มีลำโพงในตัวนะครับ ถ้ากดเปิดฟังเพลงเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเข้าไปนะครับ โอ้ อันนี้ โอเคครับ นี่ เห็นไหม เราก็จะมีหลายๆนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยครับ วงช่วง 2000 นะครับ โอเค ก็ต่อมาอีกนะครับ ช่อง Artist นะครับ อันเนี้ยถ้าเราไม่ได้โหลดเพลงมาจาก iTunes นะครับ คือเราเอามาลงเองอะครับ บางทีมันจะไม่มีข้อมูลศิลปินนะครับ อันนี้มันจะมั่วนะครับ ก็อันนี้มันแล้วแต่เรานะครับ ว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ส่วนตัวเนี่ยผมใส่นะครับ ใส่ทุกเพลง ทุกอัลบั้ม ทุกวงนะครับ อย่างข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะครับ โอเค แล้วก็อะไรอีกดี มาครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็เข้าเรื่องแล้วล่ะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็ฟังยังไง ก็บางคนไม่รู้จริงๆนะครับ ผมก็เข้าใจนะ เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน โอเคมา ผมอยากฟังเพลง เดี๋ยวก่อน ผมมีสาย ผมไม่มีสาย 3.5 to 3.5 ด้วย ไม่เป็นไร ไม่ต้องเปิดหรอก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ โอเค มา ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากฟังเพลงหนาวของ Clash นะครับ ก็ถ้าคุณรู้ว่ามันอยู่อัลบั้มไหนแล้วคุณก็กดที่อัลบั้มนะครับ แล้วคุณก็กดที่อัลบั้มวันหรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่ <laughs> ปล่อยมุกครับ ปล่อยมุก เอาใหม่ เอาใหม่ กด Artist นะครับ กด Clash Clash ก็คือตัว C ใช่ไหมครับ นี่ มันจะเรียงจาก A ถึง Z นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะอยู่ต่ำกว่า Z ลงไปนะ Clash หนาวอยู่อัลบั้มอะไรอ่ะ น่าจะอยู่ Sound Check ใช่ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องสักนิดนึง นี่ครับ หนาว นี่ครับ กดเข้ามา ปุ๊บ นี่ อันนี้คือเพลงเริ่มแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่หูฟังนะ หรือว่าต่อกับลำโพงนะครับ สามารถเอา 3.5 นะครับ นี่เสียบตรงนี้นะครับ ไปต่อที่ 3.5 ของลำโพงได้เลยนะครับ ข้อเสียของ iPod 1 อย่างคือไม่มีบลูทูธนะครับ อันนี้ต้องรับได้เนาะ โอเค อันนี้คือเราเล่นแล้วนะครับ ถ้าเราอยากให้มันไปเพลงต่อไปครับ ก็กดนี่ครับ กดมาฝั่งขวาตรงนี้ เห็นไหม ไปมือน้อยแล้ว ไปกล่อมแล้วครับ นอนเถอะนะนอน นอนเถอะนะนอน นอนเถอะนอน นอน พอครับ นี่ครับ ไปเพ้อ ไปเลิกงอนนะเธอนะ เอาใหม่ครับ โอเคมา กลับมาที่หนาวนะครับ จริงๆมันมีฟีเจอร์มากกว่านี้นะครับ ถ้าเราอยากให้เพลงมันหยุดเราก็กดหยุดอย่างนี้ครับ กดหยุดข้างล่างตรงนี้นะครับ นี่ เพลงหยุดแล้ว อ้าว กดไม่โดน นี่กดโดนแล้วนะครับ พอเวลากดหยุดเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็เป็นสัญญาณหยุดนะครับ โอเค เล่นอีกครั้งก็กดต่อครับ นี่เห็นไหมมันก็สังเกตว่ามันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเค มันไม่ได้มีมากกว่านี้นะครับ มันสามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ ถ้าคุณฟังเพลงอย่างเดียว มันก็จะทำได้แค่ฟังเพลงอย่างเดียวครับ คุณกดปุ่มตรงกลางครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น เลื่อนไปใน เวลานั้นของเพลงนะครับ ตอนนี้สังเกตนะครับ เพลงผมน่าจะอยู่ที่ เกือบถึงฮุกหนึ่งแล้วนะครับ 40 วินะครับ มาเดี๋ยวผมจะกอไปท้ายๆเพลงนะครับ กด1ครั้งนะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะ แล้วก็กอไปนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ครับ แล้วก็กดอีก1ครั้งปุ๊บ มันก็จะ มาที่2นาที20วินะครับ โอเค กด1ครั้งเป็นเลื่อนนะครับ กดอีก1ครั้งเป็นให้คะแนนเพลงนี้นะครับ เหมือนถ้าเป็น Spotify ก็กด Favorite นะครับ กดรายการโปรดนะครับ อันนี้ก็เอาไป5ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันมีผลต่อการสุ่มเพลงของเราด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวก่อนผมบอกข้ามไป เอาใหม่ โอเค ถ้าเรากด3ครั้งนะครับ มันก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงว่าเวลาเรา เล่นเพลงนี้เสร็จแล้วเนี่ย จะไปยังไงต่อนะครับ ก็จะมีแบบว่า shuffle ไหมถ้าไม่ shuffle ก็ off ไปนะครับ นี่ แต่ถ้าเราจะ shuffle ก็กดเป็น song นะครับ ก็คือสุ่มเพลงในอัลบั้มนั้นนะครับ หรือว่าสุ่มอัลบั้มเลยนะ ก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าผม shuffle song ครับ ไม่ชอบฟังซ้ำนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้แหละครับ iPod ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็ถ้าคลิปหน้านะครับ ใครอยากให้มาสอนลงเพลงใน iPod ก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำให้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ